ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2568 การมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้จะทำมุมเล็งกันกับดาวพระราหูที่โคจรสถิตอยู่ในราศีกุม ดาวทั้งสองดวงนี้ถือว่าเป็นดาวธาตุลม เมื่อโคจรมาทำมุมเล็งลัคนาก็ถือว่าจะเป็นจุดที่มีพลังอย่างแรงกล้า อิทธิพลของดาวพระอังคารและอิทธิพลของดาวพระราหู ต่างก็จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปนี้ค่ะว่า แต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลในการโคจรยกย้ายของดาวครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ดาวพระอังคารสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2568 ดาวพระอังคารดวงนี้ได้ทำการโคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ ก็คือมาสถิตอยู่ในราศีสิงห์นั่นเอง ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ถือว่าจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระอังคารแบบเต็มๆนะคะ และการที่ดาวพระอังคารโคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณในครั้งนี้ ยังได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระราหูด้วย ซึ่งดาวพระราหูนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วก็กำลังโคจรสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระอังคารและดาวพระราหูทั้งสองดวงนี้นะคะ ถือว่าเป็นดาว บาปพระเคราะห์นะคะ แล้วก็เป็นดาวธาตุลมเหมือนกัน ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ อย่างแรกเลยนะที่สมัยต้องบอกนะคะ การที่ดาวพระอังคารมาทับตัวคุณเนี่ย จะส่งผลทำให้คุณมีอารมณ์ร้อนมากขึ้น ใจร้อนมากขึ้น รู้สึกร้อนรุ่มกระวนกระวายใจ คิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว หรือบางครั้งเนี่ยคุณก็อยากควบคุมสถานการณ์ คุณอยากเป็นคนตัดสินใจเอง ใครทำอะไรขัดหูขัดตา คุณก็จะหงุดหงิดไปหมด แล้วการที่ดาวพระราหูโคจรสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา มันหมายถึงความไม่ชัดเจน มันหมายถึงความลึกลับนะคะ มันหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ที่มีความไม่ชัดเจนกับคุณ อาจจะเป็นในแง่มุมของคนรักคู่รักก็ได้นะคะหรือในแง่มุมของหุ้นส่วน คู่ค้าคู่เจรจาก็ได้นะคะ หากชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีคู่มีคนรักนะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะตึงเครียดหน่อย มีการทะเลาะกันหรือมีอะไรบางอย่างปกปิดกันนะคะ คู่สมรสกับคุณอาจจะมีปากเสียงกัน ส่วนท่านใดที่มี partner มีเพื่อนร่วมงานทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม ช่วงนี้อาจจะมีความคิดความเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มีความรู้สึกว่าคนรอบข้างทำอะไรไม่ถูกใจคุณทำอะไรก็ดูขัดหูขัดตาคุณไปหมด มันเป็นประมาณนั้นนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีในเรื่องของบุคคลอื่นๆ ถ้าเป็นในแง่ของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีบุคคลที่3ที่ทำให้คุณรู้สึกไขว้เขว นะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าคนใหม่ที่เข้ามาจีบเข้ามาชอบหรือคุณอาจจะรู้สึกหวั่นไหวกับใครบางคนส่วนในเรื่องของการงานอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาพูดเข้ามาแสดงความคิดความเห็นทำให้คุณเกิดความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมแบบนี้เป็นไปได้นะคะในจังหวะที่ดาวพระอังคารและดาวพระราหูทำมุมเล็งกันนั้นนะคะมันจะกระตุ้นให้จิตใจและความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยรุ่มร้อนร้อนรุ่มอย่างที่สมัยได้บอกไปเพราะฉะนั้นคุณจะมีการคิดการเลือกการตัดสินใจที่รวดเร็วจนมันอาจจะนำมาซึ่งความผิดพลาดในอนาคตเมื่อชาวสิงห์ได้รับรู้รับทราบแบบนี้แล้วคุณต้องทำอะไรให้ช้าลงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดการเจรจาการต่อรองนะคะหรือการเลือกการตัดสินใจในแง่มุมต่างๆต้องทำให้ช้าลงเพราะว่าทำอะไรที่มันเร็วจนเกินไปมันจะส่งผลเสียต่อคุณได้นะคะและลำดับต่อมาเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณอาจจะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากจนเกินไปคนอื่นคนรอบข้างเตือนอะไรคุณจะไม่ค่อยฟัง อันนี้ถือว่าเป็นกับดักเหมือนกันนะคะชาวสิงห์อาจจะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองเชื่อมั่นในฝีมือของตัวเองคนรอบข้างเตือนแล้วห้ามแล้วแนะนำแล้วคุณอาจจะรับฟังค่ะแต่ไม่ทำตามเป็นอารมณ์นี้นะคะชาวสิงห์ต้องระมัดระวังการถูกกดดันในเรื่องของการงานนะเพราะดาวพระอังคารที่โคจรมาทับลัคนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์แล้วเล็งไปยังดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ด้วยมันอาจจะมีเรื่องราวความกดดันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นในแง่มุมของการงานคุณอาจจะถูกกดดันให้เซ็นสัญญาถูกกดดันให้ทำข้อตกลงถูกกดดันให้ไปร่วมงานบางอย่างที่มีความคลุมเครือไม่โปร่งใสหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็อาจจะมีข้อพิพาทระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานนะคะเกิดการขัดแย้งกันทางความคิดความเห็นหรืองานมันมีเกณฑ์ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ก็ได้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกหึงหวงไม่ไว้ใจเข้าใจผิดกับคนรักอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันเพราะดาวพระราหูและดาวพระอังคารพอโคจรมาเล็งกันแบบนี้นะคะจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวบางทีอาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งย้ายแผนกนะคะย้ายที่ทำงานหรือบางครั้งนะคะความลับอะไรก็ตามที่คุณเคยปกปิดมาในอดีตความผิดที่คุณเคยซ่อนเร้นเอาไว้มันอาจจะถูกเปิดเผยเปิดโปงออกมาในช่วงนี้หรือไม่เช่นนั้นคุณอาจจะได้ไปล่วงรู้ความลับของใครบางคนอย่างเช่นไปล่วงรู้ความลับของหัวหน้างานไปล่วงรู้โปรเจกต์ลับๆของอีกบริษัทหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะได้ล่วงรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้นะคะคุณจะต้องพยายามทำใจให้นิ่งเข้าไว้ เมื่ออารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายเพราะฉะนั้นจะต้องพยายามทำในตรงกันข้ามทำใจให้นิ่งมีเวลาว่างต้องฝึกนั่งสมาธินะคะแล้วก็ฝึกความใจเย็นเวลาพูดเวลาคุยเวลาเจรจาอะไรกับใครก็อยากจะให้คุณคิดก่อนพูดใช้ความประนีประนอมอย่าหุนหันพลันแล่นอย่ากร่างอย่าก้าวร้าวจนเกินไปเวลาที่คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาจะต้องแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากที่สุดนะคะในช่วงนี้อาจจะมีศัตรูหรือคนที่ คิดไม่ดีกับคุณคนที่เขาคอยจะแทงข้างหลังคุณเกิดขึ้นซึ่งอาจจะเป็นศัตรูในที่ลับก็ได้หรืออาจจะเป็นการแสดงออกเลยก็ได้ว่าเขาไม่ชอบคุณมันเป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบนะคะ ระยะนี้ที่ดาวพระราหูเล็งลัคนาราศีเกิดนะก็ต้องระมัดระวังศัตรูคู่แข่งคู่อริเอาไว้ด้วยค่ะ ประการต่อมานะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ นะคะไม่ว่าจะเป็นเลือดตกยางออกถูกของแหลมของมีคมทิ่มตำนะคะหรืออุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างเช่นการเฉี่ยวชนการขับรถขับราด้วยความใจรีบใจร้อนหรือการลื่นล้มหกล้มเป็นต้นนะเพราะช่วงนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือคุณใจร้อนขึ้นเนี่ย มันใจร้อนในทุกๆด้านไม่ใช่แค่การตัดสินใจเรื่องของการงานหรือการใช้จ่ายเงินแต่มันเป็นการขับรถด้วยความเร่งรีบใจร้อนอะไรอยากจะถึงเร็วๆประมาณนี้นะคะถ้าเป็นเป้าหมายในการทำงานคุณอยากจะสำเร็จเร็วคุณอยากจะบรรลุเป้าหมายที่คุณวางไว้เร็วอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่ามันอาจจะมีการเพลี่ยงพล้ำหรือผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะ ชาวสิงห์ท่านใดที่มีเวลานะคะก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานค่ะหรืออาจจะเป็นการสวดมนต์ก็ได้บทพาหุงมหากาหรือพระคาถาโพธิขังคปริตนะคะเพื่อตั้งสติให้มั่นเสริมปัญญาให้กับตัวคุณเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ